สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีแฟนเพจ สวัสดีพี่ๆรายกลุ่มด้วยนะครับผม ฟาร์มหอยขมยักษ์รัตนะนะครับ ตอนนี้ก็ได้จด ทะเบียนเป็นเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ก็อาจจะมี เลขที่ทะเบียนเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ตามที่อยู่นี่คือบ้านจ้องตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เลขที่รับรองฟาร์มก็จะเป็นตามนี้นะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการเลี้ยงบ่อในที่แคบเลี้ยงในบ่อพลาสติกนะครับ การเลี้ยงอย่างนี้นะครับมามาเรามาดูหอยของเราจะตรงนี้ไหมอ่ะเรียบมาหน่อย ครับ ดูนะครับ อ่าใกล้ๆเข้ามานะครับ ดูดูหอยขมของเรานะครับ ตัวใหญ่ๆเนาะอ่าจะให้ดูอีกตัวนึงนี่ ดูมือของผมนะสี่นิ้วนะฮะเต็มมือเลยนะครับผม โอเค อ่ามา ผมจะมาพูดถึงการเลี้ยงในพื้นที่เป็นบ่อปูนก็ดีบ่อพลาสติกก็ดีบ่อที่แคบอย่างนี้นะครับ เราต้องให้ออกซิเจนด้วยนะครับผมเพราะว่าเราเลี้ยง พื้นที่แคบแล้วก็หอยจำนวนมากนะครับ อีกอย่างนึงก็คือมูลของเขาขี้ของเขานะครับ ก็จะเป็นปัญหาต่อตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นการกำจัดการแนะนำการดูแลผมแนะนำเป็นสองตัวคือตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นผงแบคทีเรียชนิดแห้งนะฮะ ชื่ออ่า Thunder Thunder Back นะครับผม เป็นแบคทีเรียชนิดแห้งนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่ทำให้น้ำใสนะครับ ก็ใส่ประมาณ สามสี่ วันหนึ่งฝานะครับ ผมใช้แค่นี้เองนะครับ หลักการง่ายๆของฟาร์มของเรา ถ้าเราเลี้ยงด้วยน้ำถ้าเราเข้าใจน้ำดี นะครับ อาหารดี ออกซิเจนดีนะครับ ลูกหอยก็จะเกิดเยอะมากเดี๋ยวผมจะจับลูกหอยให้ดูนะว่าเกิดมากเท่าไหร่ อ่าแล้วดูมือเปล่าผมนะครับ ผมจะรวบให้ดูนะครับ โอ้โห ดูลูกหอยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมจะให้ลูกหอยได้กินอ่า มูลสัตว์ด้วยนะครับ ก็คือขี้วัวหมักนะครับ หมักประมาณสามวันถึงห้าวันนะครับ แล้วก็เอาขี้วัวให้ได้ พอขี้วัวมันเริ่ม ยุ่ย เน่าเปื่อย คายแก๊สออกมาหมดแล้ว มันก็จะเป็น อาหารให้ลูกหอยนะครับ อาจจะมีโปรตีนไม่มาก ส่วนอาหารผมก็จะใช้เป็น เต้าหู้นะครับ ขยำให้เละเลย เต้าหู้ไข่เต้าหู้ธรรมดาที่เรากินกับแกงจืดเต้าหู้หมูสับนี่แหละครับยำให้เละเลย อาจจะใส่ลำละเอียด หรืออาจจะใส่วิตามินไว้นิดนึง ตามแต่เราสะดวกเลี้ยงแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรนี้นะครับ เบอร์โทรเดิมครับผม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ห้า เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ ของแท้แน่นอนครับ ฟาร์มแม่สายนะฮะ เราจดทะเบียนเป็นผู้เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ